กราบสวัสดีคนที่ถือศีลสูงกว่าแม่หญิง สวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แล่นผ่านช่องพี่หญิงกันแล้วกัน สวัสดีเอฟซีหลายทุกคนนะคะเด้อ ขออภัยคือกากๆ นี่ล่ะ พอดีมาเจอคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ในช่องแม่หญิงนี่ล่ะ เขาบอกว่า เขาเป็น FC บอสโจ เขาบอกว่าผมเป็น FC บอสโจ และผมก็เป็น FC เสี่ยนนท์ เขาบอกว่า เขาไม่ชอบดราม่า และเขาก็มาตำหนิแม่ว่า อุ๋งอิ๋งจะเห็นด้วยกับพวกคุณไหม ในการที่พวกคุณมาดราม่าด่ากันเนี่ย การที่พวกคุณมาปกป้องน้องเนี่ย อุ๋งอิ๋งไม่ได้เห็นด้วยกับพวกคุณ ว่าซาน <laughs> โอเคจ้า ฟังนะจ๊ะ แต่คอมเมนต์นี้แม่ออกไปแล้ว ฟังนะ มึงเป็น FC บอส และมึงเสือกสะเอะมาช่องกูทำไม มึงไม่ชอบดราม่า มึงก็ไม่ต้องเสือกค่ะ ช่องกูมันเป็นแบบนี้ จุดกำเนิดมันมาอย่างนี้ ถ้ากูไม่ด่าใครจะด่าจ๊ะ กูไม่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งจะเห็นด้วยหรือไม่ แต่กูรู้ว่าน้องร้องไห้ เคลียร์ไหมวะ มึงไม่ต้องเสนอหน้ามาหรอก มาแล้วก็ผมเป็น FC บอสโจ มึงก็ไปหาบอสจ้ะ มึงไม่ใช่ FC กู ก็ไม่ต้องเสือกสะเอะคอมเมนต์นะ ไม่ต้องมาบอกว่าผมเป็น FC บอสโจ ผมก็ไม่ชอบนะ ที่มาดรามงดราม่า มึงก็ไปคุยกับบอสนู่น มาเสือกอะไรช่องกู กูก็ปกป้องน้องมาอย่างนี้ ปีกว่าแล้วควาย ใครให้มึงมา ใครให้มึงมา ใครจุดธูปเชิญมึงมา มึงเป็น FC เสี่ยนนท์มึงก็ไปช่องเสี่ยนนท์นะ มึงไม่ต้องมาตำหนิกูว่าทำไมช่องกูจะต้องดราม่า ที่กูดราม่าคือมันเกิดประเด็นมาแล้ว กูจึงมาแก้ กูจึงมาด่ากลับ กูบอกแล้วกูไม่เคยด่าใครล่วงหน้า แต่ถ้ากูต้องมาด่านั้นมันมีประเด็นมาแล้วไฟไอ้บัฟฟาโลลูซี่ มึงเป็น FC ใครมึงก็ไปหาเขา มึงไปคุยกับบอสนู่นอย่าเสือกช่องกู กูเป็นแบบนี้ กูทนไม่ได้ ถ้าใครต้องมาโดนด่า ถ้าคนคนนั้นกูรักเขาแล้ว กูก็ต้องด่ากลับ คือด่ามาด่ากลับ คือกูไม่โกง กูไม่ชอบโกงคน นะ มาทางไหนก็ไปทางนั้นค่ะ มาช่องกูแล้วมาบอกเป็น FC คนนั้นเป็น FC มึงมาทำไม แล้วมึงอย่ามาคิดว่าเปลี่ยนแปลงกู มึงไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงกูค่ะ กูเป็นแบบนี้ แล้วกูก็พอใจที่กูเป็นแบบนี้ เนี่ย เพราะชอบดราม่าอย่างนี้แหละ ยอดวิวจึงตก จะตกไม่ตกก็ไม่ได้เกี่ยวกับมึงค่ะ กูจะได้น้อยได้มากก็มันไม่เกี่ยวกับมึง มันไม่ได้หนักหัวมึงด้วย มึงชอบใครมึงก็ไปค่ะ นะ กูกับเสี่ยนนท์ไม่มีปัญหากัน กูก็รักศรัทธาเสี่ยนนท์เหมือนกัน มึงจะให้กูทำเหมือนเสี่ยนนท์กูก็ทำไม่ได้ เพราะคนละคนกันค่ะ ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน คนอย่างเสี่ยนนท์ไม่จำเป็นต้องด่าใครเขาก็มีคนดู แต่ช่องกูเนี่ย ทุกคนมีทิศทางเป็นของตัวเอง ที่พวกเขามาติดตามกูเพราะกูด่าแทนน้อง ถ้ากูไม่ด่าแทนน้องใครจะดูกูคะ นี่คือทางเดินที่กูเลือกแล้วไฟเข้าใจไหม กูไม่รับรู้ ว่ามึงจะคิดยังไง แต่กูรู้แค่ว่า ลูกอุ๋งอิงแอบร้องไห้ กูรู้มาแค่นี้ ถ้ามันเสือกกล้าด่าอุ๋งอิงกูก็ด่ากลับทุกตัวค่ะ รับรองว่ามันจะไม่ได้ด่าลูกอิงฝ่ายเดียวแน่นอน ถ้ากูยังอยู่ตรงนี้ อย่าเสือกมาห้ามกู เข้ามาในเบื้องตามาตาเรือ ผม FC บอสโจนะครับ มึง FC บอสมึงก็ไปหาเขานนมึงเสือกมากูทำไม เข้ามาแล้วมาบอกเป็น FC คนนั้นคนนี้ มึงไม่ใช่ FC กู มึงมาทำไม มึงเสือกสะเอะคอมเมนต์เพื่ออะไร กูไม่ได้อยากเห็นมึง ถ้าทนไม่ได้ก็ไปกัดหำตายเลย อย่ามาเสือก กูจะด่าใคร กูจะจัดการใคร กูจะโต้ตอบใคร มันเรื่องของกู สิทธิ์ของกู กูเลือกแล้ว กูไม่ได้มาเพื่อใครด่ากัน โอ๊ย ดีดีแจ๋วแจ๋ว กูไม่ทำค่ะ เพราะสังคมทุกวันนี้มันบิดเบี้ยวมาเยอะแล้ว คนดีถูกเล่นงาน แต่คนชั่วกลับได้รับการชื่นชม มีทางเดียว พวกมึงอ่ะต้องให้สวรรค์ลงโทษ กูบอกมึงแค่นี้แหละ กูนึกถึงคำพูดยายไลหรือลูกกรรชัยหรือพ่อกรรชัยอยู่คำหนึ่ง ให้เวรกรรมจัดการ โอเค อันนั้นเป็นไลฟ์สไตล์ของเขา สำหรับกู เวรกรรมบางทีมันก็ช้า กูไม่รู้หรอกว่าเวรกรรมจะมาเมื่อไหร่ แต่กูสามารถด่าโต้กลับได้ทันทีทุกตัว รักใครชอบใครก็ไปชมคนนั้นนะ อย่าสะเอะเข้ามาว่าผมเป็น FC บอสโจ เรื่องของมึงไม่เกี่ยวกับกูค่ะ มึงก็ไปคอมเมนต์ช่องบอสโน่น ไม่ต้องเสือกมาช่องกู เพราะมึงไม่ใช่ FC กู กูต้อนรับเฉพาะ FC กูเท่านั้น ใครเกลียดกูไม่ต้องเข้ามานะจ๊ะ แต่เกลียดแล้วเข้ามาแล้วไม่ได้พูดอะไร กูก็ยินดีต้อนรับ แต่ถ้าเกลียดแล้วเข้ามาเสือกคอมเมนต์เนี่ย ไปเถอะค่ะ ไปไหนก็ไปแล้วแต่มึงจ้ะ ไปแดกข้าวแดกยานอน หรืออาจจะทำอะไรก็แล้วแต่มึง หรือมึงจะไปรักษาโรคประสาทแดกของมึงก็ได้ มาห้ามได้ยังไง นี่เห็นนะ อุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้เห็นด้วยนะ กับการกระทำของคุณนะ มึงเป็นอะไรอ่ะ ฮะ มึงไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่กู มึงอย่าเสือกค่ะควาย เขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย กูไม่ได้สนใจค่ะ แต่กูถือว่า FC มาบอกกูว่าน้องโดนด่า น้องโดนแซะ มีใครออกมาพูดไหม โต้กลับไหมที่ผ่านมา มันไม่มีเลย ถามว่าน้องโต้กลับได้ไหม เขาก็โต้กลับไม่ได้ เพราะเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ เขาเป็นศิลปิน แต่ FC อย่างกูโต้ได้ค่ะ เพราะกูไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ และกูก็เต็มใจที่จะพูดประเด็นนี้ด้วย ถ้าวันไหนกูไม่ด่าลูกกูก็นอนไม่หลับ มึงเข้าใจยัง มึงอย่าสะเอะมาพิมพ์แบบนี้ อย่าให้กูเห็นเองนะคอมเมนต์แบบเนี้ย กูบล็อกนะต่อไปนี้ นี่กูแค่เอาออก บ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งค่ะ มึงไปช่องที่มึงชอบนู่น มึงชอบใครมึงก็ไปค่ะ ช่องกูเป็นแบบนี้ อย่าเอาความคิดของตัวเองเพื่อมาเปลี่ยนแปลงกู กูกับมึงคนละคนกัน และกูก็ไม่รู้จักมึงด้วย และถามต่อว่ากูอยากรู้จักกับมึงไหม นะจ๊ะ ไม่ต้องเสนอหน้าค่ะ เข้ามาดิ โอ้ย ผมเป็น FC บอส จะเรื่องของมึงไหมอะ กูไม่ได้อยากรู้เลยค่ะว่ามึง FC ใคร กูรู้แค่ว่า FC ที่เข้ามานี่คือเขาอยากมาฟังกู แล้วก็เป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งแบบนี้ กูพอใจแล้วค่ะ เนาะ ไม่ต้องเสนอหน้าว่า ผมเป็น FC บอส และอุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการที่คุณดราม่าทุกวัน เน็ตกูไหม อุ๋งอิ๋งจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วย ไม่เกี่ยวค่ะ กูรู้สึกว่ากูต้องปกป้อง กูก็ปกป้องแค่นั้น กูไม่ต้องมานั่งฟัง เออ ฮัลโหล ลูกจะเห็นด้วยไหมกับการที่แม่ปกป้องน้องเนี่ย ถ้ากูมัวแต่ถามคนนู้นนี้ กูคงไม่ได้ปกป้องเขาจนถึงวันนี้ล่ะค่ะ การที่จะปกป้องใครสักคนน่ะ กูมีวิจารณญาณในการที่กูจะพูดอะไร กูดูมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาด่าวันเดียวกูโต้กลับ มันด่าน้องมาเกือบปีแล้ว ไอ้ฝ้าย เคลียร์นะจ๊ะ อย่าเสือก ถ้าไม่ได้เป็น FC กูก็ไม่ต้องเสือกค่ะ กูเป็นแบบนี้ กูเป็นคนไม่โกงการด่าคน ถ้าไม่ด่าลูกอุ๋งอิ๋งกูก็ไม่ด่า ถ้าไม่แซะลูกอิ๋งกูก็ไม่แซะ เพราะกูมีหน้าที่ กูเชื่อว่ากูมาทำหน้าที่ตรงนี้ นี่คือโชคชะตาของกู มึงไม่ชอบกูก็อย่าเสือก ขออภัยลูกทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ได้เจอกันเนาะแม่ เดี๋ยวแม่ไปเตรียมตัวก่อน บ๊ายบาย เพิ่งถูบ้านเสร็จจ้ะ